สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pim Diary นะคะ ช่องของคนรักต้นไม้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ วันนี้ปิ่มก็จะพาเพื่อนๆมา พบกับไวท์ลาวานะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมไวท์ลาวาของปิ่มนะคะ ที่ซื้อมาแบบตัดสดนะคะ แล้วก็ชำผ่านการชำผ่านการดูแลนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ปิ่มก็นำเขามาลงดินนะคะ ลงดินแล้วนะคะ ลงดินได้ประมาณเอ่อสองอาทิตย์นะคะ สองอาทิตย์หน่อยๆนะคะ ต้นนี้นะคะ เขาอยู่ประมาณสองเดือนนะคะ มีอายุประมาณสองเดือนกว่าๆนะคะ ปิ่นก็ไม่ได้จดก็จำไม่ได้ ก็ใช้คำนวณคร่าวๆเอานะคะเพื่อนๆ ปิ่มมาลงดินนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะคะ ก็จะมีคลิปหนึ่งเป็นไวท์ลาวาตัดสดนะคะ ที่เราก็ที่ปิ่มค่อยๆชำเขานะคะ จนเขาเติบโตแข็งแรงก็นำมาลงดินแบบนี้นะคะ โตเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลำต้นเขานะคะ ค่อนข้างที่จะอ้วนแล้วก็ใหญ่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ใหญ่นะคะ ค่อนข้างใหญ่เลยแหละนะ ถ้าเปรียบเวลาประมาณสองเดือนกว่าๆเนี่ย ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็แตกใบใหม่ขึ้นเรื่อยๆ อ่า อันนี้เป็นเมาอิซันไลท์นะคะ ดูสิคะ ลำต้นเขาก็เขาก็อ้วนดีนะคะ นำมาลงดินเนี่ย แล้วก็ใบก็เริ่มออกลายแล้วนะคะ อันนี้เป็นเลม่อนไลม์นะคะ ก็นำมาลงดินเหมือนกันนะ เออ ก็โอเคเลยนะคะ สำหรับการเตรียมดินนะคะ ปิ่มก็จะขุดบริเวณนี้นะคะ ขุดลงไปก็ประมาณเกือบฟุตนะคะ แต่ก็ไม่ไม่ถึงฟุตเดียวนะคะ เพราะว่าปิ่มก็ขุดเองไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะคะ ก็ขุดไปเพื่อให้เหมือนกับว่าให้ดินอ่ะมันมันร่วนนะคะ แล้วก็นำปิ่มก็จะนำพวกใบก้ามปูใบมะขาม แล้วก็ปุ๋ยหมักนะคะ รวมถึงกากมะพร้าวสับมาโรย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 นะคะ โรยไว้แล้วก็รดน้ำนะคะ ปิ่มจะทำแบบนี้มีคือมีดินที่ไม่ใช้แล้วหรืออะไรเนี่ย ปิ่มก็จะมาเทมาเทเนี่ยนะคะ สังเกตได้จะมีเพอร์ไลท์อยู่เพื่อนๆ ปิ่ม เอาดินที่ผสมเพอร์ไลท์มาจากการที่เหมือนกับว่าเป็นต้นที่ชำ ชำต้นอ่อนนะคะ ปิ่มก็เอามาเทใส่พอย้ายกระถางแล้วปิ่มก็เอาดินมาเทใส่อย่างเงี้ย คือเตรียมดินประมาณเกือบเดือนนะคะ ให้เขาปรับสภาพแล้วก็ให้ย่อยสลาย ถึงจะเอา ต้น เมาอิซันไลท์ต้นไวท์ลาวา แล้วก็เลมอนไลม์พวกนี้นะคะ มาลงปลูก มันก็ประจวบเหมาะกับที่รากเขาแข็งแรงพอดีนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่าปิ่มจะเอาพวก คือใบเก่าๆนะคะ ใบเก่าๆก้านบอนเก่าๆโคโลคาเซียเก่าๆเนี่ยที่แบบเหมือนกับใบเขาเป็นใบแก่ ปิ่มก็จะเอามา คือพอตัดใบแล้วก็จะเอามา วางไว้แถวนี้นะคะ ให้เขาย่อยสลายไป แต่ต้องเป็นใบที่ไม่มีโรคนะคะ เป็นใบปกติแก่ปกติ ที่เขาจะทิ้งใบอย่างเงี้ย เราก็เอามาตัด หรือมาโยนโยนทิ้งไว้อย่างเงี้ย เขาก็ย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยไปนะคะ แล้วก็จะ รดน้ำจุลินทรีย์นะคะ สังเคราะห์แสง ผสมน้ำ รดน้ำ รดหน้าดินด้วยให้เขาเหมือนกับมีการย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะคะ โตไวมากๆเลย ก็แนะนำเพื่อนๆที่ ไม่มีที่ปลูกก็มาปลูกริมรั้วอย่างเงี้ย ก็ ก็โอเคนะ ถ้าโตแล้วสูงมาก็น่าจะ อยู่ประมาณรั้วเนี่ยนะคะ รั้วบ้าน น่าจะ น่าจะสวยเนาะ ปิ่มจะมาอัปเดตเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ ได้ ได้รับชมถึงการเจริญเติบโตของเขานะคะ ปิ่มเหลือที่ไว้ที่หนึ่งยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาลง ว่าจะเอาโมจิโต้มาลง ก็รอให้เขาแข็งแรงก่อนนะคะ คือตอนนี้อยู่ในช่วงการชำนะ แล้วก็โมจิโต้นี่ก็ชำยากมาก เดี๋ยวไว้ถ้าเขารอดนะคะ ปิ่มก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของโมจิโต้อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ไวท์ลาวาตัดสดนะคะ ที่รอดแล้วนะเพื่อนๆ กำลังจะ ออกลายเลยนะใบ นะคะ โอ้ย ภูมิใจเหมือนกันนะคะ ไวท์ลาวาเขาก็ถ้าเป็นตัดสดชำก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่สั่งมานะคะ นี่เมาอิซันไลท์ กับเลมอนไลม์นะ นึกสภาพถ้าโตขึ้น ถ้าเกิดโตขึ้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดลมแรงเนี่ย ปิ่มก็จะคิดแล้วแหละว่าจะเอาเชือกมาผูกกับรั้ว เพื่อที่ ป้องกันไม่ให้เขาโยกเยกอะนะ โอเค ก็ขอบคุณคลิปนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปิ่ม นี่ไวท์ลาวา ดีใจมากเลยนะคะ ที่เขามองมองเห็นการเจริญเติบโตของเขารอดแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ